ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจครับซอยผมออสลีครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงซอยนี้ออกไหนได้นะครับ ครับตอนนี้ผมกับแดงห้าพระองค์ก็ยืนอยู่ระหว่างอ่าหน้าปากซอยตรงนี้ก็เรียกซอยอะไรแดง
นี่เรียกว่าเอ่อซอยครับบางสีเมืองนะครับยี่สิบสามครับ
ครับเดี๋ยวผมกับแดงเนี่ยจะไปตามเส้นทางนะครับแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าซอยนี้ไปออกที่ไหนได้นะครับก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ไม่ชำนาญในเส้นทางนะครับก็ เดี๋ยวผมกับแดงก็จะพาไปลงพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบว่าซอยนี้ไปออกที่ไหนได้นะครับเดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันครับ ครับตอนนี้ผมกับแดงก็ขี่มาถึง อ่าภายในซอยนี้ครับเพิ่งเริ่มสตาร์ทออก เข้ามาในซอยนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ผ่านมานะครับได้สักประมาณสัก อ่าสามร้อยเมตรแล้วก็ลงมาเรื่อยๆ นะครับ ถนนหนทางก็จะเป็นถนนแค่ อ่าสองเลนนะครับเลนเลนไปกับเลนกลับนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเรามาเรื่อยๆครับผม ครับท่านผู้ชมถ้าท่านผ่านไปมาตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับผมก็ จะเป็นตอกซอกซอยด้วยแล้วก็จะมีผู้คนสัญจรไปมานะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะต้องผ่านโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับผม เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับกับ น้องๆนะฮะที่ อ่าเดินผ่านไปมาแล้วกันท่าน จะผ่านมาในย่านนี้แล้วกันเอาละครับผมผมก็ขับมาได้ลึกพอสมควรละ กันประมาณสามร้อยเมตรแล้วก็จะเจอเป็นสามแยกนะครับ แต่ผมคิดว่าผมจะต้องเลี้ยวซ้ายดีกว่านะครับท่านผู้ชมถ้าเดี๋ยวเรา ครับเอ่อแต่ครับเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเราจะไปขวาดีครับเนี่ย
เดี๋ยวเอางี้ครับเดี๋ยวผมกับจะเลี้ยวไปตามเส้นทางเลี้ยวซ้ายนะครับผมกับแดงเนี่ยผมจะไม่ตรงไปผมจะเลี้ยวซ้ายนี่นะครับตามโค้งนี่เลยนะครับ
อ๋อนี่ครับ ครับผมแล้วท่าน ไม่ชำนาญทางท่านก็ มองทางให้ชัดๆก่อนนะครับว่าเขาจะอาจจะมีป้ายข้างๆว่าเลี้ยวออกไปทาง เส้นตัดใหม่อะไรยังไงนี่เดี๋ยวก็ลองดูก่อนนะครับว่าเขาจะมีซอยอยู่ นะครับเดี๋ยวเดินทางผมจะเลี้ยวซ้ายแล้วกัน ครับเลี้ยวซ้ายแล้ว
ครับตอนนี้ผมก็ ไปตามเส้นทางกับแดงห้าพระองค์นะครับก็จะเป็นถนนสองเลนเล็กๆนะครับเลาะข้างกำแพงวัดไปนะครับก็ คนที่ ขับมาในเส้นทางนี้ก็ไม่ควรขับเร็วนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนบ้านเรือนประชาชน
ครับผม
เป็นจำนวนเยอะนะครับ
แล้วก็ต้องโค้ง
นี่นะครับแล้วก็มีโชโค้งด้วยนะครับ
โค้งทางขวาแล้วครับโค้งทางขวา
แล้วโค้งก็ มีโค้งด้วยนะครับก็อันตรายนะครับไม่ควรขับขี่ยานพาหนะเร็วนะครับ ผมก็แดงก็จะไปเรื่อยๆนะครับ
พอโค้งทางขวานี่มาก็จะมีสะพานข้ามของเล็กๆนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะช้าๆนะครับผม
นี่นะครับก็จะเป็นถนนสองเลนนะครับแล้วก็ข้ามสะพานมาแล้วนะครับผมกับแดงก็จะขี่ไปเรื่อยๆนะครับเลาะ ไปตามเส้นทางครับ ครับนี่นะครับแดงก็จะขี่ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แดงขับมาเรื่อยๆครับ ก็จะ
ก็ก็จะผ่านอ่าโรงงานโรงงานแห่งงานหนึ่งนะครับพี่ โรงงานโรงงานหนึ่งนะครับเตี่ยเป็นโรงงานเอ่อ ในย่านนี้นะครับก็
ครับตอนนี้ผมกับแดงก็ขี่เข้ามาใกล้จะถึงถนนปากซอยด้านหน้านี้แล้วนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับว่าตรงนี้จะมาออกไหนได้นะครับ
แต่โปรดสังเกตนะครับในซอยนี้นะครับเขาออกจากซอยต้องเลี้ยวซ้ายนะครับไม่มีเลี้ยวขวานะครับผม
ครับ ครับซอยนี้นะครับ ซอยนี้ก็ พอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้ย้อนไม่ได้นะครับพอเราออกจากซอยมาปุ๊บตรงเนี้ยย้อนไม่ได้ครับเป็นเส้นทางบังคับที่เราจะต้องเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับเลี้ยวไปตามเส้นทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่า ตรงนี้ก็เรียกซอยอะไรนะครับ
ครับท่านผู้ชมนี้เราก็มาถึงซอยเพิ่มแชลมอุทิศนะครับ จังหวัดนนทบุรีครับผม
ครับตอนนี้ผมก็ มาอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับกับแดง นี่ก็อยู่ระหว่างหน้าปากซอยแล้วครับ อ่าช่วงซอยนี้เนาะออกไหนได้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมกับแดง อ่าจะไปลงพื้นที่ที่ไหนหรือนำ อ่าซอย อ่าที่ว่าทะลุออกไหนได้มาบอกกับพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆน้องๆนะครับช่วงนี้ก็หมดเวลาลงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ